โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาเขาเรียกว่าอะไร ก็จะมาเอ่อรีวิวนะครับ เป็นตัว ที่เข้าตู้เจ็ดดาวมาใหม่ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ มันก็ค่อนข้างใหม่นะในอัปเดตนี้ ซึ่งไอตัวเนี้ย ผมคิดว่ามันแบบว่ามันก็ดีมากๆนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรหรอ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบหาได้แบบง่ายมากเลยใช่ แบบแค่ไปสุ่มอ่ะมันก็ใช้ได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ อ่ะ นี่มันเป็นธาตุมืดด้วยนะ คือแบบธาตุมืดเนี่ย เราจะเอาไปเล่นแบบใน raid combo ใน raid หรืออะไรก็แบบมีประโยชน์ครับ คือจริง แล้วก็จะมีสถานะนี่ประมาณนี้เลย สถานะพิษ อะไรแบบเนี้ย ผมไม่เข้าใจทำไมมันเป็นสีเขียววะ เขาปรับเหรอ ไม่รู้อะผมไม่ได้เล่นนานขออภัยด้วย ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ผมทำเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในโหมด Infinite นะครับ ว่าแบบประมาณไหน จริงๆอ่ะ คือผมอาจจะเล่นแบบตอนแรกอ่ะ ผมว่าจะเล่นแบบ จะเล่นให้ดูว่ามันไปได้กี่ wave แต่ตัวเนี้ย ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับการเอาไปลงด่านหรือว่าลง raid มากกว่านะ ไม่ค่อยเหมาะกับลงอินนะ อืม แต่การแบบการหาซื้อ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่การหาซื้อดิ การหามาใช้อ่ะมันหาง่าย แค่แบบอยู่โลกสองก็ มีเพชรก็ไปสุ่มมาใช้ก็ได้ละ โอเคครับ เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ย ผมก็จะฟาร์มเงิน ไปก่อนนะครับผม โอเค ก็หลังจากผมฟาร์มเงินเสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวผมก็จะ ไปวางตัวให้ดูนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ กลัวทุกคนเสียเวลา โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตัดมาที่ ตอนผมมีตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมก็จะวางทันจิโร่แล้วก็คุมะนะครับ กันมอนไว้ โอเค นี่ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวางกันเลยเนาะทุกคน นี่เป็นไอตัวนี้นะ ส่วนไอตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ แต่ผมรู้แค่ว่ามันมาจากเรื่องบีทนะครับ ซึ่งผมก็ ผมก็พอรู้จักบ้างบางตัว แต่ว่า ก็คือผมดูไม่จบนั่นแหละ โอเคครับ การโจมตีขั้นแรกนะครับ ก็จะปาขวดน้ำยาออกไปนะครับ นี่ ปาขวดขวดพิษอะเออขวดน้ำยาพิษออกไปเป็นสีม่วงๆเลยนะครับ นี่เป็นควันขึ้นเลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมวางสโลว์ก่อนแป๊บนึง โอเค วางขั้นแรกมันก็ตีติดเอ่อพิษเลยนะทุกคน ก็จัดว่า ใช้ได้อยู่นะ คือดีอะ เนี่ยวางปุ๊บมันก็ติดพิษได้เลยอะ คือเฟี้ยวเลยอะ โคตรโหดโคตรเฟี้ยวโอเค คือผมปิดเอฟเฟกต์เอคุมาดีก่อนไหมหรือไม่ต้องวะไม่ต้องหรอกเนาะ โอเคครับเดี๋ยวขั้นแรกอ่ะมันอัพหกพันนะครับโอเคอัพ มาเป็นขั้นสองนะครับแล้วก็ขั้นสามก็ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ขั้นสามเนี่ยตีอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับโอเคขั้นสี่ก็ เอาแป๊บนึง ขั้นสี่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยน skill แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ตอนแรกเป็นปลาขวดน้ำยาใช่ไหมอันนี้เป็นแบบ ฟันออกไปด้านหน้าแล้วเนี่ย แต่ก็เป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะฟันออกไปเป็นสีม่วงๆอ่ะ เหมือนพิษเลยแต่แบบผมชอบนะเอฟเฟกต์แบบ คือผมชอบอ่ะคือมันดีไซน์แบบสวยมากเลยคือ โคตรแจ่มโคตรสวยโคตรหล่อโอเคครับ โอ้โหแล้วคุมะแม่งโคตรแย่งซีนอะดูดิ โอเคก็ผมจะวางคาตาแล้วก็คุมะแล้วก็พวก ทันจิโร่อะไรแบบนี้เป็น support อะนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกโอเค โอเคครับมาเดี๋ยวอัพต่อนะครับอัพไปเลยสองหมื่น การอัพหรือว่าค่าอัพนี้ค่อนข้างจะ ถูกนะครับทุกคนนี่ ตีเก้าแสนแล้วนะอันเนี้ย อันนี้ยังไม่ buff นะครับ เนี่ยขั้นห้าโอเคอัพไปเลยเก้าแสนขั้นหก โอเคครับขั้นหกก็ จะเปลี่ยนการโจมตีนะครับ มันก็คล้ายๆเดิมแค่มันกว้างขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีนี่ ไอตัวนี้ขึ้นมา ตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันบังใครหรืออะไรผมพูดผิดไป ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยดู เคยแหละแต่ไม่ไม่ไม่เคยดูของไอ้นี่ไงผมดูแต่ของเอ เปียคุยะไงเพราะว่าตัวอื่นผมก็ไม่ได้ดูเออแล้วก็ดูของพวกอิจิโกะอะไรแบบเนี้ย คือก็คือดูไปเรื่อยอ่ะก็ไม่ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นนะผมก็ต้องขออภัยด้วย ไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรออัพอันนี้เนาะ เรียกอะไร อัพเออขั้นสุดท้ายโอเคครับผม โอเคครับขั้นสุดท้ายเนี่ยอัพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็นี่ อัปเกรด max แล้วแล้วก็จะตีที่ สามล้านแปดแสนหกหมื่นนะครับ ประมาณนี้เลยการโจมตี ก็แปลว่าวง circle ก็ ปานกลางนะสำหรับผมแต่ว่าระยะตีก็ไกลใช้ได้อยู่ ที่เจ็ดวิ เจ็ดวิสำหรับผมก็ค่อนข้างกลางๆนะไปทางช้าด้วย โอเคแต่ระยะมันก็หนึ่งร้อยไงมันก็ไกลอยู่ ที่สำคัญคือมันติดพิษด้วยโอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่คืออัพเต็มแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ buff โอเคครับเดี๋ยวผมขอ ฟาร์มตรงฟาร์มตังเออวางคาตรงคาตาอะไรแบบนี้ก่อนนะครับสักพักโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเออดู skill กดกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์คาตาคุริก่อนนะครับ โอเค มา เอฟเฟกต์การกดมันจะมีเอฟเฟกต์กดตั้งแต่เริ่มวางตัวเลยนะ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร เดี๋ยวเราลองมากดดู โอ้โห สุดยอดจริงๆ เน็ตหลุด โอเค เยี่ยมจริงๆเลย โอ้โห มาหลุดอะไรตอนนี้ล่ะ โอเคครับ หลังจากเน็ตหลุดผมก็ได้ทำการมาลงอินใหม่ ก็คือบอกบอกเลยว่าค่อนข้างจะนานนะ กว่าผมจะมา wave ยี่สิบสามเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวเรามาวางกันใหม่ แล้วก็มากด skill กันใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไม่รู้ได้กดหรือยัง ยังไม่ได้กดด้วยซ้ำมั้ง เออ ยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้ โอเคครับ นี้ผมก็วางไอไว้แล้ว เออ จะได้ buff ดูด้วยว่า ร้อยเจ็ดสิบห้า buff เออ buff สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันตีเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ก็การโจมตีอะไรเหมือนเดิม ก็สวยนะ เออ โอเค มา มาดู damage นะครับ โอเค อัพให้ max เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ max แล้ว ปกติเนี่ย ตี ตีเท่าไหร่วะ ลืม โอเค เอาเป็นว่าปกติอ่ะ เออเหมือนผมบอกไปแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้คือ buff สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นตีสิบสามล้าน เอาง่ายๆคือสิบสามล้านนั่นแหละ สิบสาม เอ็ม คือแต่มันตี สิบสามจุดห้า ไง จริงๆอ่ะ แต่ตีรวมๆเป็น สิบสาม เอ็ม ก็ได้ เออ สิบสามจุดห้า ก็ได้วะ เออ มันก็ไม่ได้เรียกยากเท่าไหร่นี่หว่า โอเค ก็ตี สิบสามล้านห้าแสนใช่ไหมวะ เออ น่าจะใช่ ถ้าพูดงงๆไปต้องขอไปด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเออขวดน้ำยากันดูนะครับ ว่า skill ขวดน้ำยาเนี่ย ว่า skill เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ โอเคมา มอนมันเข้ามาแล้ว โอเค แล้วก็กดเข้าไปเลย เอาอะไร damage ก็ไม่เพิ่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรืออะไร เออ อะไรวะ ไหนลองอีกทีดิ โอเค ตังค์ไม่พอ รอตังค์ก่อนแป๊บนึงครับทุกคน ปิดเอฟเฟกต์ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกดใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะ ว่า skill เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับผม เออ โอเค ก็ตอนนี้กด skill ไปแล้วนะครับ อีกรอบก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือไม่มีแบบเอฟเฟกต์ซูมไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบกดปุ๊บมันก็เฉยๆ หรือว่าอะไรวะ หรือว่ามันอาจจะไม่ได้สร้างความเสียหาย หรือว่ามันจะแบบเรียกอะไรทำให้ติดพิษแรงขึ้นใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะแบบว่าสมมติเราแบบตีพิษไปใช่ไหม แล้วก็พิษมันก็จะแบบระเบิดบุ้มบัมซอมบี้อะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ คือผมคิดว่าน่าจะใช่นะ น่าจะประมาณนั้นนะ เออ ใช่ไหมทุกคน ใครแบบความรู้แน่นกว่านี้ก็บอกผมทีนะ ผมสำหรับผมคิดว่าประมาณนั้นนะ เพราะว่า ไม่ได้อ่านวิกิพีเดีย เออ ขอโทษด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับตัวละครนี้ก็ สำหรับผมนะ ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครแบบ จะเอาไปเล่น combo ธาตุมืด กับเอ่อแอตตาไอเซนก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ ถือว่าดีเลย ว่าค่าวางมันก็ถูกนะครับ แล้วก็ สามารถมันก็ค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ